สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะ ทิ้งทวนในการ ขุดเยอเบร่าพันธุ์ไทยในรอบสี่เดือนนี้นะคะ นี่วันนี้เราได้อะไรมา มาดูกันนะคะอะไรอะไรมาบ้างนะ ตัวนี้จะเป็นส้มบ้านนะคะ นี่เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายตายยากมากนะคะ แล้วก็สีสวยนะคะเนี่ยนะคะ เป็นส้มบ้านนะคะ ตัวนี้สีกำลังสวยค่ะ ร้อนจัดๆก็จะเป็นสีออกโอรสนะคะ ต้นใหญ่สวยใบสวยมากเลยนะคะ นี่คือส้มบ้านค่ะ รองลงมาทีนึงคือนี่ค่ะ แดงตาเปิ่นแดงตาเปิ่นเป็นสีนิยมนะคะ เป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายตายากเช่นกันค่ะ แดงตาเปิ่นส้มบ้านนี่จะเป็นแบบกลุ่มที่ว่า เลี้ยงง่ายดอกออก เยอะ สีสวยนะคะทำแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ไม่ค่อยตายนะคะทำให้สองพันเนี่ยจะเป็น จะมีกันเยอะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะจะกอใหญ่นะคะ เนี่ยขายกันก็คือกอใหญ่ๆ ขายแค่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มาดู อันนี้คือนวลละออนะคะ นวลละออ นวลละออก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่แบบนี้ใบแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือแดงวิจิตรนะคะ แดงวิจิตร แล้วก็จะเป็นพันธุ์อันนี้พันธุ์หายากมากนะคะ ของเยอเบร่าพันธุ์ไทยนี่คือส้มสีดานะคะ ส้มสีดากลีบจะละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอากาศ เย็นๆหนาวๆนี่จะออกเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อน ก็จะเป็นสีออกเหลืองนะคะ ใบจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปลายใบจะเรียวแหลมแบบนี้นะคะ นี่นี่ส้มสีดาหายากนะคะ วันนี้ก็ได้มาแค่สี่กอเท่านั้นค่ะ ที่เหลือก็ขยายทำพันธุ์นะคะ และอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ราชนีของ เยอเบร่าพันธุ์ไทยเลยก็ว่าได้เมื่อก่อนนะคะ ขายกันหน่อละเป็นพันนะคะ สำหรับแดงลิ้นจี่ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิก ในกลุ่มเยอเบร่านะคะ น่าจะรู้ดีเนาะที่เข้ามาใหม่ๆเนาะ หน่อละเป็นพันนะคะ แต่สวนเกษตรไม่เคยขายนะคะ หน่อละเป็นพัน เพราะตอนนั้นไม่มีนะคะ ก็เลยได้มาขายประมาณนี้นะคะ รอบนี้คือ นี่ แดงลิ้นจี่นะคะ นี่เมื่อวานนี้เราได้กอ กอแบบ แคะแกนนะคะ วันนี้เราได้แบบกอใหญ่นะคะ นี่สวยงามใบใหญ่มากนะคะ นี่ มันแล้วแต่วันนะคะของเราที่เราไปขุดว่าว่าจะเจอกอแบบไหนนะคะ ไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่าจะเป็น ได้พันธุ์อะไรแล้วก็จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ บางสวนเราไปก็อาจจะแบบเจอเป็นโรคนะคะ บางสวนไปก็อาจจะงามแบบนี้นะคะ เนี่ยอย่างวันนี้แดงลิ้นจี่อยู่ประมาณห้าถึงหกหน่อนะคะ เนี่ย แดงลิ้นจี่ราชนีของเยอเบร่าพันธุ์ไทยนี่ สวยไหมคะ ลักษณะดอกสวยงามมากเลยนะคะสำหรับเยอเบร่าพันธุ์ไทยแดงลิ้นจี่เป็นพันธุ์ที่นิยมกันมากนะคะ ดอกใหญ่นะคะ ก้านยาวก้านใหญ่ก้าน สำหรับตัดดอกก็สวยนะคะ นี่ดอกเขามีเขี้ยวแบบนี้นะคะ แดงลิ้นจี่เมื่อก่อนหากันมากค่ะ ตอนนี้ก็ยังนิยมอยู่นะคะ นี่กอนี้กอใหญ่ๆนี่ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ นี่นี่แดงลิ้นจี่เนาะวันนี้ที่เราได้มาส่วนใหญ่ก็จะคือมีแดงลิ้นจี่แดงตาเปิ่นเหลืองนวลละออส้มบ้านนะคะ แล้วก็จะมีส้ม ส้มสีดานะคะแล้วก็จะมีพันธุ์อื่นบ้าง บ้างแบบไม่เยอะนะคะเพราะว่าเน้นๆ มีประมาณนี้แค่นั้นนะคะใครที่ยังไม่มีนะคะสนใจทักมาได้นะวันนี้เราจะขุด วันนี้ก็คือพอแล้วนะคะที่เหลือพรุ่งนี้เราก็จะส่งนะคะแล้วจะมีแก้วฟ้านะคะแก้วฟ้ากอย่อมก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะอาจจะดูเหี่ยวไปบ้างเนาะเพราะว่าโดนลมเนาะ เดี๋ยวต้องรอรดน้ำนะคะรดน้ำแล้วเขาก็จะสดชื่นนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็เตรียมตัดแต่งนะคะแล้วก็ลูกค้าที่สั่งเข้ามาเราก็ทยอยส่งให้นะคะ เป็นพวกนี้นะคะนี่อันนี้แบบชำนี่วิเชียรขายไปหมดแล้ว นี่ค่ะมันรอบนี้สี่เดือนนี้ก็คือ ส่งทิ้งทวนนะคะใครยังไม่มีก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะแดงลิ้นจี่ยังว่างอยู่ประมาณสักสามสี่หน่อสามสี่กอนะคะ ที่เหลือก็ ทักมาได้นะคะแดง แดงตาเปิ่นส้มบ้านยังว่างหลายกอค่ะสวัสดีค่ะ